โรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์ ตั้งอยู่ที่บ้านเย้าแม่ต่ำเลขที่ สองร้อยสิบเจ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนชาวไทยชนเผ่าม้งและชนเผ่าเมียน โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่สองงาน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมา อาภา ความสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน ฝ่ายคุณธรรม นำความคิด มีจิตสาธารณะ สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีขาว สีฟ้าหมายถึง ความเฉลียวฉลาด ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ของเด็กชาวเขา การบริหารงานด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์มีการบริหารงานวิชาการโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ลงมือปฏิบัติจริงในห้องเรียน มีหลักสูตรสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลการวิจัยมาปรับกระบวนการเรียนและการสอน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และมีการนิเทศการเรียนการสอน ภายในสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับองค์กรอื่นๆ ภาคีเครือข่ายและชุมชนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการขอรับการสนับสนุนด้านต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนางานด้านวิชาการ การบริหารงานด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนขอจัดตั้งงบประมาณและแผนงบประมาณประจำปี โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการใช้จ่ายงบประมาณสอดคล้องเป็นไปตามแผนที่กำหนด มีหลักฐานการบันทึกการรับเงินและจ่ายเงินตามระเบียบทางราชการ การดำเนินพัสดุมีการจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับถูกต้อง มีบัญชีทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปีที่เป็นปัจจุบัน มีทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ มีการจัดทำรายงานงบประมาณยอดเงินคงเหลือประจำเดือน และมีการตรวจสอบรายงานผลการใช้งบประมาณ มีการระดมทรัพยากรกับหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรในท้องถิ่นในการสนับสนุนการจัดการสถานศึกษา การบริหารงานด้านบุคคล โรงเรียนมีการจัดทำทะเบียน ประวัติรายบุคคล และแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการประเมินการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือน และสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากร มีการเสริมสร้างพัฒนาวินัยทั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในการรักและศรัทธาในวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนามีความมั่นคงในการประกอบวิชาชีพ โดยการส่งเข้ารับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการบริการข้อมูลสารสนเทศ ที่เป็นระบบให้กับผู้ที่ต้องการใช้และผู้รับบริการ และมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนและการสอน มีระบบสาธารณูปโภคใช้การได้ดีและปลอดภัย มีระบบการป้องกันอันตราย มีการวางแผนกิจการนักเรียน โดยจัดบุคคลที่รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม มีการประชาสัมพันธ์ด้านข้อมูลข่าวสารแก่สาธารณชน มีการควบคุมภายในให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นปัจจุบัน นอกเหนือจากการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย โรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทางด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักความเป็นไทยสู่ความเป็นพลโลก และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะดนตรีและกีฬา ด้วยความเสมอภาคและทั่วถึง รวมทั้งพัฒนาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการได้จัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นและสวยงาม เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ความก้าวหน้าและคุณภาพที่ปรากฏจะไม่บังเกิด หากขาดการสนับสนุนจากองค์กรที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญอย่างยิ่งคือการได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ที่จะเป็นพลังร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนอย่างจริงจัง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์จึงเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนที่อยู่ในใจของทุกคนตลอดไป การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ได้แก่โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และรักษาความเป็นไทย โดยจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ผ่านการบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน การส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน การปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย ระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการ ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม Inclusive Education ได้แก่โครงการพัฒนาศักยภาพทางการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ได้แก่ โครงการยกระดับคุณภาพทางวิชาการ มีการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะในระดับต่างๆ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้ารับการทดสอบความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การสอบ โอ เน็ต เอ็น ที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ได้แก่กิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ โครงการสภานักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรม การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ได้แก่ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ คลิปวิดีโอ การนำ TikTok มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน การเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ได้แก่ โครงการสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมผ้าปักลายม้งและผ้าเขียนเทียน การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ได้แก่โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดทำสื่อและนวัตกรรม มีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ต่างๆ โดยผ่านกระบวนการวิจัย สอนซ่อมเสริมและส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ได้แก่การสร้างผลิตภัณฑ์จากผ้าปักม้งและผ้าเขียนเทียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การปักผ้าม้ง การทำผ้าเขียนเทียน ในรายวิชาการงานอาชีพ และบูรณาการร่วมกับรายวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และศิลปะ ความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้แก่โครงการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบกล้องวงจรปิดเพื่อรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน โรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างให้ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี การมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถมีพัฒนาการด้านต่างๆ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือการให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าครบทุกมื้อทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงกลางวันจะต้องจัดบริการอาหารมื้อกลางวันที่มีคุณค่าตามหลักโภชนาการให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอย่างมีความสุขสมตามวัย จุดเด่นของโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมชนเผ่า โดยที่โรงเรียนมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดหลักสูตรของโรงเรียนเช่น การจัดการเรียนและการสอน ด้านทักษะอาชีพที่บูรณาการรายวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ และศิลปะ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนและสร้างรายได้ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรในชุมชน และทางชุมชน ยังได้สนับสนุนทรัพยากรในการสร้างผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน